สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาจัดโปรกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นงานทรงปืนแก๊ปนะครับ ราคา สี่พัน ปลายทาง สี่พันสองร้อย นะครับ ตัวนี้แต่ต้องมีมัดจำห้าร้อยนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับไม่ต้องรอคิวแล้วนะครับ มีจัดส่งให้เลยนะครับ มีแค่สามตัวเท่านั้นนะครับ ใครที่เห็นก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ จัดโปรไปเลยนะครับ ลดไปเลยนะครับ เหลือราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ สามพันห้าร้อย จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่ต้องรอคิวแล้วนะครับ แถมยังลดไปอีกนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับนะครับ เป็นรางกลมนะครับตัวนี้เนี่ยครับ รายละเอียดก็ตัดข้างเป็นสแตนเลสนะครับกรงไกสแตนเลส ไก นะครับ Easy Lock สแตนเลสนะครับ ตัวล็อกท่อเป็นสแตนเลสรางกลมนะครับลดน้ำหนักปลาย แล้วก็จะมีปีกค้างคาวอลูมิเนียมรุ่นคลาสสิกนะครับ ตัวนี้เป็นทรงเก่าคลาสสิกนะครับสวยๆนะครับอย่างนี้นะครับ ดูเข้ากับปืนนะครับ จากราคา สี่พัน กว่าบาทนะครับ เหลืออยู่แค่ สามพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านไม่ต้องรอคิวนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้นะครับรางเป็นรางกลมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ หน้าตัดรางนะครับ ครับ ทรงสวยๆนะครับ ทรงปืนแก๊ปนะครับ เป็นทรงปืนแก๊ปนะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ ต่อท้ายไม้ประดู่ ตัวปืนเป็นไม้ประดู่นะครับ ชุดรางอลูมิเนียมได้สีนะครับ ตัวนี้สีออกดำเทานะครับ เป็นสี สีเมทัลลิกนะครับ นะครับมีกัดปลายลดน้ำหนักให้นะครับ ครบเซตนะครับ โอเคครับ